สวัสดีครับก็พบกับรายการคนวัดจัดเต็มนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับข่าวคราวเรื่องราวต่างๆที่เกิดในพุทธศาสนานะครับอย่างล่าสุดฮอตฮิตเลยช่วงสงกรานต์นะครับ
ครับสวัสดีครับผม เกิดอะไรขึ้น
มีข่าวขัดขวางการตักบาตรที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก
โอ้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เนาะตักบาตรทำไมจะต้องมาขวางกันด้วยอ่ะมันผิดตรงไหนอะไรเงี้ยเนาะเขาขึ้นป้ายเลยว่า
ใช่ อืม
บิดเบือนคำสอนคัดค้านตักบาตรฟุ่มเฟือย
อืม
แล้วก็บอกว่าคนปายไม่เอาธรรมกายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาขึ้นป้ายมาอย่างนี้นี่เราคิดว่ายังไงดีครับตักบาตรนี่ตักบาตรทำไมครับเนี่ย
อืม ครับ ตักบาตรเนี่ยตามประเพณีชาวพุทธ
ครับ
ตักบาตรทำไม พระสงฆ์อ่ะพระสงฆ์ก็ต้องฉันใช่ไหม
พุทธ ก็ใช่ใช่ถูกต้องแล้ว
แล้วถ้าไม่มีตักบาตรแล้วพระจะฉันอะไร
คนไทยต่างชาติเขาก็ตักบาตรกันทั้งนั้น
อ่ะและที่มาขัดขวางคือไม่ขัดขวางไม่ให้พระฉันหรือเปล่า
ใช่โอ้มันก็พูดอย่างนั้นก็ได้เนาะ
ถูกไหมฮะ อ่า
และยังบอกว่าบิดเบือนคำสอนคิดว่าบิดเบือนคำสอนไหมครับ
บิดเบือนไหมผมว่าบิดเบือน
ตักบาตรนี่ไม่ได้เรื่องบิดเบือนคำสอนเลยนะ
ทำมาเป็น2,500กว่าปีแล้วแล้วมันบิดเบือนยังไง
ก็คือการตักบาตรก็เป็นเรื่องปกติทั่วไป
อ่า บิดเบือน ตักบาตรฟุ่มเฟือย ฟุ่มเฟือย
ฟุ่มเฟือยไหม ก็ตักธรรมดา
เดี๋ยว ตักหลุยไหม
คิดว่าฟุ่มเฟือยไหมฮะ
เราตักหลุยไม่ตองปะ <laughs> เราเอาหลุยไม่ตองใส่บาตรปะ
แล้วก็ไม่ได้เอา ใช่ไม่ได้เอานาฬิกาแบรนด์เนมกุชชี่อะไรไม่ได้เอาใส่ตักบาตรทั้งนั้นเลย
เออ ตักบาตรฟุ่มเฟือยมันดูฟังแล้วแบบมันขยี้หูผมไม่รู้มันก็อาหารแห้งใช่ไหมมาม่าปลากระป๋องนม
ก็ใส่แค่อาหารแห้ง ปลากระป๋องนมอะไรเงี้ยนมถั่วเหลือง
นมก็ไม่ใช่แบรนด์เนมนะนมเนี่ย
ใช่มีไหมนมแบรนด์เนมหลุยส์วิตตองไม่มีมา
นมในไทยนี่แหละไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะเออไม่มีอ่ะเออ
ก็เป็นแค่นมธรรมดาถามว่าทำอย่างอื่นฟุ่มเฟือยกว่าอีกดื่มเหล้าสูบบุหรี่สมมติไปอำเภอปาย
มันฟุ่มเฟือยยังไงผมไม่เข้าใจ อ่า
พักรีสอร์ทหรูๆ
อืม
แต่ก็โอเคไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าก็ยังรู้สึกว่าฟุ่มเฟือยกว่านะฮะแต่ในขณะที่ถ้าตักบาตรธรรมดาก็ใส่แค่ข้าวสารอาหารแห้งธรรมดาบางที3 บาท5บาท10บาท
ครับ ใช่ ใช่
แต่พระเณรท่านสามารถอยู่ได้เลยนะครับแค่5บาท10บาทนี่ท่านอยู่เป็นมื้อเป็นวันได้เลยแล้วท่านฉันแค่ถึงเที่ยงเอง
โอ้โหท่าน เลือกไม่ได้อ่าใช่
ฉันแค่มื้อเดียวเพราะนั้นประหยัดมากไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรเลยแล้วสมมุติว่าเราตักไปประมาณสมมุติว่า
ใช่ ท่านฉันทุกเออ
เราตักไป 1,000 บาท
อืม
บางทีพระเณรท่านอยู่กันได้ เป็นร้อยรูปอ่ะ 1,000 บาทนี่เราไปพักรีสอร์ทนี่ยังอยู่ไม่ได้เลยนะครับ
ใช่โอ้ถูกมาก ใช่ฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้ว
แล้วก็บอกว่าคนปายไม่เอาธรรมกาย ถามว่าพระเณรที่ไปบิณฑบาตนี่
ไม่เอาธรรมกายโอ้ย
แทบไม่มีวัดธรรมกายเลยนะครับมีแต่พระเณรในพื้นที่ทั้งนั้นนะครับในอำเภอปายทั้งนั้นแหละลูกหลานคนอำเภอปายทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นคนในพื้นที่ทั้งนั้นแล้วเราไปขัดขวางแทนที่จะขัดขวางวัดธรรมกายนะครับไม่ได้ขัดขวางวัดธรรมกายนะครับ
ใช่ ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นที่ออกมาขัดขวางคือขัดขวาง
คนในพื้นที่พระเณรในพื้นที่ลำบากนะครับที่ออกมาขัดขวางขอความกรุณานะครับถ้าขัดขวางอย่างนี้นี่กลายเป็นว่าคนในพื้นที่อาจจะรู้สึกว่าต่อต้านคนที่มาขัดขวางอีกทีนึงนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับให้ขัดขวางแบบนั้น
อ่า อ่าอย่างนี้ดีกว่าคือแบบ อ่า อืม
และยังบอกว่าบางคนบอกว่าของตักบาตรมาเวียนเทียนหรือเปล่าเพราะจัด7วัน วันละ 1,500 รูปทั้งหมด 7 วันก็เป็นไอเดียที่ดีมากนะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ
ครับ
ไอคนที่บอกว่าตักบาตรเนี่ย
อืม
ใช้ของเวียนเทียนเนี่ย
อืม
คนนั้นคือใครแล้วเขาอยู่ในพิธีไหมเขาอยู่ในเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
อืม อืม เออนะ
ถ้าเขาอยู่ในเจ้าหน้าที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่
ใช่
ผมไม่ว่า
แต่ปรากฏว่า
แต่ไม่
แทบจะไม่เคยไม่เขาก็กล่าวหาไปแหละ
นะ เขาคือใครกล่าวหากัน
แต่ผมว่า
ซีสัว
อย่าว่าแต่เวียนเทียนเลยครับต่อให้เอาของที่ตักบาตรเนี่ยเอามาขบฉันจริงเนี่ยก็ไม่พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่า
ถูก ใช่แล้วตักบาตรไปไหนครับตักบาตรไปไหนคุณหมอ
ไม่เวียนเทียนเลย ก็เอาไปช่วยนี่
ตักบาตรไปไหน
นอกจากพระเณรในพื้นที่นะครับอำเภอปายแล้วเนี่ย
เออ
ก็ยังไปช่วยล่าสุดมีไฟไหม้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลย300หลัง
โหน่าสงสารนะ
ก็เราก็เอาของตรงนี้ที่ตักบาตรไปช่วยเหลือตรงนั้นด้วยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีในส่วนของ3จังหวัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่พระเณรท่านเดือดร้อนมีบิณฑบาตไม่ได้
ใช่ ใช่ คือได้ยินมาว่าพระภาคใต้คือ
ลำบากมาก
ท่านออกบิณฑบาตไม่ได้เลยนะ
คือเราอยู่ตรงนี้เราอาจจะไม่เข้าใจ
ออกไม่ได้เลยนะ ท่านออกไม่ได้เลยคือแบบ
อย่างล่าสุดได้ข่าวว่าแบบ
ชีวิตนี้อยู่บนเส้นได้
นี่ได้ข่าวล่าสุดเลยฮะว่าแบบอย่างแค่เด็กวัดอ่ะคนวัดที่จะขี่ซาเล้งอ่ะไปเอาของตักบาตรอ่ะยังโดนยิงดักยิงเลย
นี่ภาคใต้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตักบาตรเราก็ช่วยตรงนั้นด้วยนะครับ
คือตรงนี้ก็คือไปส่งไปภาคใต้ด้วยใช่ไหมโอเค
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆนะครับชาววัดทุกๆคนเลยนะครับถ้าเรามีอคติอย่างขาดสติเนี่ยนะครับเรื่องจะดีจะร้ายจะดีแค่ไหนเนี่ยยังไงมันก็ผิดหมดคือเหมือนกับว่าคนถ้าเขามีอคติไม่ว่าจะจากอคติวัดธรรมกายอคติกับใครก็แล้วแต่เนี่ยยังไงก็ผิดหมดทั้งนั้นนะครับแล้วก็ฝากอีกเรื่องนึงนะครับว่ามีกิจกรรมทางศาสนาทางพุทธศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรเวียนเทียนทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีคนมาขัดขวางมีกฎหมายอยู่นะครับใช่ไหมฮะ
207
207ไม่ใช่072นะ 072นี่
207 207
นั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
งงไหมเนี่ย207หรือ 072
207 มาตรา207นี่เป็นคดีอาญานะครับเพราะฉะนั้นใครมาขัดขวางการทำบุญหรือมาขัดขวางพิธีกรรมทางศาสนา
โอเค อาญานะครับอาญานะ
เราสามารถไปลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความเอาผิดทางอาญาได้เลยนะครับ
อาญา ใช่ ใช่ จะติดคุกก็เชิญ
ใช่ขัดขวางการตักบาตรขัดขวางกิจกรรมทางศาสนา ติดคุกนะครับผิดทางอาญานะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้ด้วย
ติดคุก บาปด้วยขอเน้นตรงนี้บาปด้วยโอ้ทำอะไรไม่เจริญชาตินี้
บาปด้วยนะครับไม่ดีเลยใช่เลยเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ๆน้องๆชาววัดกันนะครับก็วันนี้รายการคนวัดจัดเต็ม นะครับก็ต้องจบแล้ว
จบแล้ว โอ้ยค่อย
เดี๋ยวมีต่อถ้าเรตติ้งดีมีต่อครับผมวันนี้ลาไปก่อน
ข้างหน้าข้างหน้า มาคุยกันใหม่ครับโอเค
ครับอนุโมทนาบุญแล้วก็กราบสวัสดีกับทุกท่านด้วยนะคร
โอเคคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ